วันนี้4 ต่อ 4 เสนอ4สาวหน้าใสแชมป์หน้าใหม่ที่ตั้งใจมาคว้า200,000หินช่วย และทีมผู้ท้าชิง4สมาชิกเมืองผลไม้จันทบุรีนำทีมมาโดยคุณพี่คนโตสุวรรณาคา ทั้งสองจะมาประชันกันในรายการที่แสนอบอุ่นสำหรับทุกคนในครอบครัว4 ต่อ 4 แฟมิลี่เกม โอ้เชิญพบกับพิธีกรของเรา คุณกนิษฐ์ สารสิน
สวัสดีครับ และนี่คือ 4 ต่อ 4 Family Game เกมโชว์สำหรับครอบครัวนะครับ อย่างที่ทราบกันนะว่าเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ การใช้จ่ายต่างๆ ก็ต้องประหยัดกันไว้นะฮะ อย่างเช่นการเปิดทีวีเนี่ย เวลาเราเปิดดูช่องไหนแล้วเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเปลืองไฟเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะบ่ายๆเย็นๆเนี่ยนะฮะเปิดช่อง 3 ทิ้งไว้เลยนะครับ อย่าเปลี่ยนไปช่องอื่นนะครับ จะเปลืองไฟนะครับ และทีนี้เราไปพบกับทีมแชมป์เลยนะครับหินช่วยครับ คุณนก คุณนัทคุณแหนม และคุณเนื่อง
ค่ะ
แชมป์ใหม่ของเรานะครับ สี่พี่น้องนี่นะดูเนี่ย ดูใกล้ชิดกันมากนะครับ
ค่ะ
ไม่มีใครทราบนะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก
ไม่ได้อยู่กัน
คุณนกอยู่ที่จังหวัดไหนนะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะครับ คุณนัทกับคุณแหนมอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
คุณเนื่องอยู่
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิโอ้โหคนละทิศเลยนะครับ
ค่ะ
ปกติมาเจอกันบ่อยไหม
ทุกเทศกาลนะคะเราจะเจอกันแต่ว่าจริงๆแล้วโทรศัพท์เนี่ยจะคุยกันวันเว้นวันก็ว่าได้
ก็ ทุก
ก็เหมือนสัมพันธ์ตลอดอย่างเงี้ยค่ะไม่ห่างไกลกันเลย
อยู่ห่างกันแต่ก็คุยกันได้
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เผอิญช่วงนี้เราได้มาเล่นเกมเนี่ยเราได้มาเจอกันเลย4 ต่อ 4ใช่ไหม
ค่ะใช่
เพราะนั้นก็ขออยู่กับรายการเรานานๆนะครอบครัวจะได้มาพี่น้องสี่พี่น้องได้เจอกันบ่อยๆ
แน่นอนค่ะขอบคุณ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราไปพบกันอีกทีนะครับสุวรรณาคาครับ สวัสดีครับ คุณสุวิชาญ
ครับผม
พาใครมาบ้างครับวันนี้
ครับวันนี้ผมควงสามสาวมาน้องสาวล้วนๆนะครับ คนแรกน้องกบน้องกุ้งแล้วก็น้องก้อยครับ
คุณสุวิชาญทำอะไรฮะ
ผมทำอาชีพส่วนตัวโดยการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์นะคุณกบแล้วครับที่ไหนฮะ
อยู่ที่ อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีครับ
นายายอามจังหวัดจันทร์
นายายอามครับนาของยายอาม
นาของยายอามนะฮะแล้วคุณกบแล้วฮะ
เป็นร้านขายรองเท้าอยู่ที่อำเภอนายอามอยู่ร้านติดๆกันเลยค่ะ
นายายอามเนี่ยแล้วคุณกุ้งแล้วฮะ
ขายหนังสือค่ะอยู่ติดๆกับพี่ชายค่ะ
ขายหนังสือ ทิ้งพี่ชายไม่ได้เลยนะคุณก้อยนะครับ
ไม่ได้เลย
ศึกษาอยู่ที่มหาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์ปี 1ค่ะ
นะฮะ และที่เมื่อกี้เกริ่นว่าอยู่ที่อำเภอนายายอาม
ใช่ครับ
จังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับ เห็นบอกวันนี้มีคำขวัญมา
แน่นอนนะ
คำขวัญนะ
วันนี้ตั้งใจมาโปรโมทอำเภอ
โปรโมทอำเภอหน่อย
ครับ ประตูสู่เมืองจันทร์
ครบครันการศึกษา
คุ้งวิมานงามตา
ตากสินราชาพักทัพ
สมบูรณ์ทรัพยากร อยากทราบไหมฮะมีทรัพยากรอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ครับ คุ้งวิมานเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ครับ
ผลไม้ก็มีครับ เพชรพลอยอดีตเคยมีครับปัจจุบันนี้หมดแล้วครับ
ผลไม้นี่เยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วจะหิ้วมาฝากค่ะ
เดี๋ยวเป็นแชมป์แล้วเดี๋ยวหิ้ว
นะครับ เราเข้าเกมเราเลย ผมขอเชิญคุณสุวิชาและคุณนกครับ200 คะแนนนะครับทีมไหนทำถึงก่อนจะเข้าไปเล่นในรอบโบนัสจากซิตราเพร์ลใหม่นะครับและคำถามในรอบนี้สนับสนุนโดย GSM 2 วัตต์ 7 คำตอบจาก 100 คนนะครับคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดจากคำถามนี้นะฮะ เกมอะไรที่เวลาเล่นต้องอยู่ในลักษณะเป็นวงกลม คุณวิชาญฮะ
กระโดดเชือกครับ
กระโดดเชือกครับ คุณนกฮะ
หมอนซ่อนผ้าค่ะ
หมอนซ่อนผ้าครับ โอ้โหสูงสุดเลย คุณนกเล่นเองหรือจะโยนครับ
เล่นเอง
เล่นนะครับเชิญคุณวิชาญกลับที่ก่อนนะครับ เล่นเองเลยนะหมอนซ้อนผ้าคุณนัท
นี่เลยค่ะเก้าอี้ดนตรีค่ะ
เก้าอี้ดนตรีนี่ผมว่า อยู่ในทุกเทศกาลนะเวลามีงานโรงเรียนเนี่ยนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะฮะจะเปิดเพลงแล้วก็นั่งแล้วเอาเก้าอี้ออกทีละตัวทีละตัวใช่ไหมเราไปดูกันว่ามีหรือเปล่า
มี
เก้าอี้ดนตรีมีไหมครับ คุณแหนมถึงคิวคุณแหนมแล้ว
ผีถ้วยแก้วค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเกมเหรอฮะผมว่ามันเริ่มสยองนิดหน่อยนะ
อาจจะน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าแบบก็ถือว่าได้ค่ะ
ถ้วยแก้วนะคนหนึงก็จับก้นถ้วยไว้ใช่ไหม ผีถ้วยแก้ว มีไหมครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ผมทวนอีกครั้งนะครับว่า เกมอะไรที่เวลาเล่นต้องอยู่ในลักษณะเป็นวงกลม
รำวงค่ะ
รำวง รำวงไปดูกันรำวงมีไหมครับ ไม่มีปรึกษากันเลยครับอ้าวย้อนกลับมาที่คุณนกนะฮะ
หมากเก็บ
ปกติตอนเด็กๆเล่นกันไหม
เล่นเล่น
เก็บเนี่ย เพราะว่าผมว่ามีฮิตในหมู่สาวๆนะหมากเก็บในโยนแล้วก็ชึบมานะฮะ หมากเก็บ หมากเก็บมีไหมครับ รู้สึกจะเชี่ยวชาญนะคุณนกเนี่ยมาถึงคุณนัทแล้ว
นี่เลยค่ะวิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
ค่ะ
แล้วมันเป็นวงกลมตรงไหน
ไม่เอาไปข้างหลังนี้นะคะไม่ใช่เหรอ
อ๋อไอช่วงวิ่งจะไล่ตีกันเนี่ยนะไปดูกันถ้าวิ่งเปรี้ยวมีเรายังเล่นต่อนะ
ใช่ใช่ ค่ะ
วิ่งเปรี้ยวมีไหมครับ
มี
ไม่มีนะสุวรรณาคาจะขโมย54คะแนนมาได้หรือเปล่านะครับเกมอะไรที่เวลาเล่นต้องอยู่ในลักษณะเป็นวงกลม
เล่นไพ่ค่ะ
นักศึกษานะไม่ดีนะ
ทำบ่อยทำบ่อย
คุณกุ้งนะ
เล่นไพ่ค่ะ
นี่ คุณกบ
เดี๋ยว อีกาฟักไข่แล้วกัน
กาฟักไข่
กาฟัก
คุณสุวิชาญ
2-1ครับเล่นไพ่ครับ
เล่นไพ่เนี่ยถ้าเกิดเล่นไพ่แบบสนุกสนานไม่มีการพนันเนี่ยดี
ครับ
นะฮะ
ก็เล่นอย่างนี้ครับ
ฝึกบวกเลขลบเลขกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเริ่มมีการพนันมาเกี่ยวข้องไม่ดีนะฮะ
ครับ ครับแต่เวลาบวกเสร็จแล้วมันเป็นเงินนะ
เอาละฮะ เราไปดูกัน ถ้าเล่นไพ่มี นะครับ54คะแนนจะเป็นของทางสุวรรณนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นไพ่ไม่มี54คะแนนก็ต้องคืนเข้าไปนะครับเล่นไพ่มีไหมครับ และนี่นะครับสะท้อนความคิดเห็นของคนตอนนี้ว่ามีเล่นไพ่ด้วยนะเราไปดูเฉลยที่เหลือมีอะไรฮะ5ครับ ตะกร้อนะครับ6ลิงชิงบอลนะครับ7แล้วครับ เกมเสร็จ อันนี้จะเป็นแบบที่เล่นเป็นกระดานอ่ะเล่นเป็นกระดานล้อมวงพอผ่านตรงไหนจะซื้อที่ปลูกบ้านได้นะครับและตอนนี้นะครับทางสุวรรณาคะก็นำไปก่อน 54-0 นะครับเดี๋ยวพบกันในรอบที่2ครับ เฉลยคำตอบเกมส่งห้อง และตอนนี้นะครับสุวรรณาคะนำอยู่ 54-0 ผมขอเชิญคุณกบกับคุณนัทนะครับ และคำถามในรอบนี้สนับสนุนโดยปูนตราเสือ 6 คำตอบจาก 100 คนนะครับคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ กิจกรรมอะไรที่คนเราต้องใช้นิ้วโป้งทำ คุณกบฮะ
ปั๊มเวลาไปโรงรับจำนำ
ลองแล้วจำนำครับ โอ้โห สูงสุดเลยจะเล่นเองหรือจะโยนครับ
เล่นเองค่ะ
เล่นเองเชิญคุณนัดกับพี่ก่อนนะครับ โอ้โหนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
นี่ขนาดไม่เคยปั๊มนะ
ไม่เคยปั๊มนะแต่ถนัด
ถ้าไม่เคยใช่
นะฮะ คุณกุ้ง
ไปถอนเงินค่ะ
แหมช้าไปหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไร
ไปที่คุณก้อย
โกรธกัน โป้งกัน
อย่างนี้ได้ไหมชื่อเราก้อยนี่ก็ต้องดีกันใช่ไหม
อันนี้ดีกัน
กดกันแล้วได้คะแนน
โกรธกัน มีไหมครับ โอ้โหยอดมากคุณสุวิชาญ
เชียร์กันฮะ
เชียร์กันนะ
เชียร์กันเช่นคุณสมมติเก่งที่หนึ่งเลยยกย่องเก่งที่หนึ่งเลย
มีไหมยกย่องเลยนะยอดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
มีไหมครับ โอ้ไม่มีปรึกษากันเลยครับ
อ๋อเวลาไปเลือกตั้งไงค่ะ
คนนี้นี่ไม่ยอมเสียสิทธิ์นะครับเวลาเขาให้ไปเลือกตั้งเราก็ต้องไป
ใช่ค่ะเป็นพลเมืองที่ดีใช่ค่ะ
อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะไปดูกันว่าเลือกตั้งจะมีหรือเปล่านะครับเลือกตั้งมีไหมครับ อ๋อ ยอดมากยอดมากคุณกบถึงคุณกุ้งแล้ว
ไปถอนเงินที่ธนาคารค่ะ
ถอนเงินใช่ไหมบางครั้งแทนลายเซ็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณตาคุณยาย
ถอนเงินนะครับใช้นิ้วโป้งหรือเปล่านะครับถอนเงินมีไหมครับ57 คะแนนเห็นช่วยจะขโมยได้หรือเปล่านะครับกิจกรรมอะไรที่คนเราต้องใช้นิ้วโป้งทำฮะคุณเนื่อง
ทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
คุณแหนมฮะ
บัตรประชาชนค่ะเหมือนกันค่ะบัตรประชาชน
คุณนัท
3 เสียงค่ะบัตรประชาชน
ไม่ต้องถามแล้วใช่ไหม ในเมื่อสามสาวเขาบอกบัตรประชาชนเราก็ต้องตามเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะบัตรประชาชน
ค่ะ
นะครับ ถ้ามีนี่57 คะแนนจะเป็นของทางหินช่วย
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อบัตรประชาชนไม่มี
ค่ะ
57 คะแนนเราก็ต้องคืนเข้าไปนะครับ
คือเข้าไป
บัตรประชาชน มีไหมครับ และหินช่วยก็ได้คะแนน57 คะแนนมานะครับเราไปดูเฉลยที่เหลือมีอะไรบ้างครับ5ครับ ดูดนิ้วฮะดูดนิ้ว บีบสิวโอ้โห บีบสิวนี่อาจจะถนัดกันนะครับบีบกันเข้าไปนะครับและตอนนี้นะครับ57 ต่อ 54 เดี๋ยวพบกันในรอบคูณ2ครับ
สำหรับครอบครัวที่สนใจเข้าร่วมแข่งขันในเกมของเรา ส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติ
แต่ตอนนี้คะแนนทั้งคู่นะครับสูสีกันมากนะครับสุวรรณก็54ทางของเรา57หินช่วยนะฮะ
ค่ะ
หนทางเดียวที่4พี่น้องจะได้อยู่ เล่นเกมด้วยกันกับเรานะครับและได้อยู่ได้คุยกันเองด้วยนะครับจากหลายจังหวัดมาคุยกันเนี่ยนะ ต้องทำคะแนนรอบนี้ให้ได้
ค่ะ
นะครับเพราะผมว่าไม่ใครก็ใครในรอบนี้นะครับถ้าทำคะแนนได้น่าจะเข้าไปได้ในรอบโบนัส นะฮะ ช่วยกันหน่อยสี่พี่น้องนะครับทางนู้นก็สี่พี่น้องต้องช่วยกันนะครับผมขอเชิญคุณแหนมและคุณกุ้งเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ และคำถามในรอบนี้สนับสนุนโดยขนมปังกรอบตราโฮมี่5คำตอบจาก100คนนะครับคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ วรรณคดีเรื่องใดที่ใช้เป็นแบบเรียน คุณแหนมฮะ
พระอภัยมณีค่ะ
พระอภัยมณีครับ สูงสุดเลยจะเล่นเองหรือจะโยน
และแน่ค่ะ
เล่นเองเชิญคุณกุ้งกลับที่ก่อนนะครับ คุณเนื่องฮะคุณเนื่องวรรณคดีเรื่องใดที่ใช้เป็นแบบเรียน
ค่ะ รามเกียรติ์ค่ะ
รามเกียรติ์ พออ่านคำถามปั๊บต้องย้อนไปถึงตอนสมัยเรียนนะว่าเราเรียนอะไรบ้างรามเกียรติ์นะครับ
ใช่ค่ะ
มีไหมครับ รามเกียรติ์นี่โด่งดังมากนะฮะยังไงต้องมีน่าจะมีแล้วคุณนก
พระอภัยมณีค่ะ
อ้าวคุณนก คุณนกมึนหรือเปล่าก็พาไปมณีไปแล้ว
อ๋อ
อย่ามัวแต่มองหน้าผมนะใจเย็นๆนะครับถึงคิวคุณนัทแล้ว
อีเหนาค่ะ
อีเหนานะครับเราไปดูกัน อีเหนามีไหมครับ อีก2ข้อเท่านั้นเราจะได้คะแนนในรอบนี้มาทั้งหมดแล้วเราเป็นแชมป์ต่อด้วยคุณแหนม
พระสุทนมโนรา
พระสุทนมโนรา
ละครช่องสามด้วยนะคะ
พระสุทนมโนราเราจะไปดูกันนะครับมีไหมครับ ไม่มีปรึกษากันเลยครับ คุณเนื่องฮะ
ค่ะขุนช้างขุนแผนค่ะ
นี่ ฟังแล้วนึกถึงขุนแผนเพราะว่ามีใช่ไหมมีภรรยาหลายคนเหลือเกินนะครับขุนแผนขุนช้างขุนแผนไปดูกันถ้ามีเรายังเล่นต่อนะขุนช้างขุนแผนมีไหมครับ
ค่ะ
อีกข้อเดียวนะครับอีกข้อเดียวถ้าเราทำได้เราเป็นแชมป์ต่อทันทีนะครับถ้าเผื่อเราทำไม่ได้ตอบอันนี้ไม่ได้เลยนะครับทาง สุวรรณคะมีสิทธิ์ขโมย นะครับถ้าขโมยได้ก็เป็นแชมป์ใหม่เลยนะเราถูกล้มแชมป์นะครับ คุณนกผมทวนอีกทีนะครับวรรณคดีเรื่องใดที่ใช้เป็นแบบเรียน
จันทโครบค่ะ
จันทโครบ ถ้าจันทโครบมีนะครับเราเป็นแชมป์ต่อทันทีวันนี้เราจะไปชิง
ค่ะ
200,000 บาท นะครับ จันทโครบนะครับถ้าตอบได้นี่นะสุวรรณคะหมดสิทธิ์เลยนะ ล้มแชมป์ไม่ได้นะครับเราไปดูกันเลยนะว่าจันทโครบมีไหมครับ ไม่มีฮะโอกาสนี้จะเป็นของสุวรรณคะหรือเปล่านะครับวรรณคดีเรื่องใดที่ใช้เป็นแบบเรียนนะคุณก้อย
สังทองค่ะ
คุณกุ้งฮะ
เงาะป่าค่ะ
เงาะป่าค่ะ
คุณกบ คุณสุวิชาญ
สังทองกับเงาะป่านี่มันก็เรื่องเดียวกันนะผมตอบว่าสังทอง
สังทอง โอ้โหนี่นับว่าเป็นพี่ชายจริงๆนะครับ บอกมาได้ไงเรื่องเดียวกันบอกสองเรื่อง
เอาหมดเลย ใช่ใช่ก็เรื่องเดียวกัน
นะฮะ สังทอง
ครับหรือเงาะป่า
ถ้าสังทองมีนะครับ เรา ได้664คะแนนมาแล้วเราเป็นแชมป์ใหม่เราล้มแชมป์ไปเลยนะครับ แต่ถ้าสังทองไม่มีนะครับ164คะแนนเราต้องคืนเข้าไปเขาเป็นแชมป์ต่อแล้ววันนี้จะเข้าไปชิง 200,000 บาท นะฮะ แชมป์จะอยู่หรือแชมป์จะไปกับคำตอบว่า สังทองมีไหมครับ และสุวรรณคก็ได้เป็นแชมป์ใหม่นะครับ โอ้โหหินช่วยของเรา
เสียดายจัง
มัวเป็นนึกแต่ละครในทีวีหรือเปล่าไอ้ตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะอะไรไงใช่ไหม แต่ก็สนุกสนานกันดีนะครับ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยนะจบเกมเราไปเนี่ยนะ ไปพบกันบ่อยๆนะ
ค่ะ
อย่างน้อยโทรคุยกันก็ได้ครอบครัวอบอุ่นดี
ค่ะ
นะครับต้องขอขอบคุณหินช่วยครับ สองท่านครับสองท่าน เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าแชมป์ใหม่ของเราสุวรรณาคะนะครับจะสามารถคว้าเงินรางวัล 100,000 บาทจากซิต้าเพิร์ลใหม่ได้หรือเปล่าในรอบโบนัสเดี๋ยวพบกันครับ
ในช่วงต่อไปจะเป็นครั้งแรกของครอบครัวสุวรรณาคะที่สามารถเข้ามาในรอบโบนัส และถ้าสามารถพิชิตโบนัสได้ซิตราเพร์ลใหม่เพื่อผิวเนียนสวยเปล่งประกายดุจความงามของไข่มุก จะมอบเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทครับ
และนี่คือรอบโบนัสจากซิต้าเพิร์ลใหม่นะครับ จากคำตอบข้อเมื่อกี้เนี่ยฮะถือว่าเป็นโชคดีของคุณสุวิชาญนะที่ตอบว่าสังทองเพราะจริงสังทองกับเงาะป่านี่คนละเรื่อง
ครับ
สังทองคือที่มาจากหอยนะฮะแล้วแปลงร่างเป็นเจ้าเงาะ นะและไปให้นางรจนาเสี่ยงพวงมาลัย นะครับส่วนเงาะป่าเนี่ยที่มีตัวละครชื่อขนัง นะครับถือว่าเป็นโชคดีนะที่คิดแบบนั้นแล้วเลือกสังทองนะครับทำผมเขวไปด้วยเลยนะครับแต่ตอนนี้เราได้เป็นแชมป์มาแล้วนะฮะคุณก้อย อยู่ที่คุณก้อยกับคุณกบเนี่ยว่าจะร่วมกันคว้า 100,000 บาทจากซิตราเพิร์ลใหม่ได้หรือเปล่า พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมขอ15 วินาทีครับ เวลาจะเริ่มจับหลังจากที่ผมอ่านคำถามแรกจบนะครับ บัตรอะไรที่ต้องมีหมายเลขบัตรอยู่ด้วย
บัตรนักศึกษาค่ะ
ละครไทยเรื่องใดที่มีเจ้าหญิง
ข้ามค่ะ
ผลไม้ชนิดใดที่หาซื้อได้ตลอดปี
แตงโมค่ะ
ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
ปลาฉลาดค่ะ
อาชีพใดที่มักต้องพูดต่อหน้ากลุ่มคน
ผ่าน
ไปคุณก้อยเราไปดูกันคุณก้อยตอบมา3ข้อเป็นไงบ้างนะฮะ บัตรอะไรที่ต้องมีหมายเลขบัตรอยู่ด้วยนะครับคุณก้อยบอกว่า บัตรนักศึกษานะครับ ผลสำรวจบอกว่า13ครับ ละครไทยเรื่องใดที่มีเจ้าหญิงนะครับอันนี้ข้ามไป นะฮะ ผลไม้ชนิดใดที่หาซื้อได้ตลอดปีคุณก้อยบอกว่า แตงโมนะฮะเห็นตลอดเลยนะครับ
ชอบกินค่ะ
ผลสำรวจบอกว่า5เอง เขาคิดมาอย่างนั้นนะฮะเขาตอบอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ปลาอะไรไม่มีเกล็ดนะครับคุณก้อยบอกว่า ปลาฉลาด เป็นยังไงปลาฉลาดเนี่ย
ตัวแบนๆเอาไว้ทำลูกชิ้นนะคะ
อ๋อนะฮะ แล้วผลสำรวจบอกว่า
ศูนย์
ศูนย์นะครับ ชื่อมันอาจจะ
อืมค่ะ
นะ ไกลไปนิดนึงนะครับบางทีคนทั่วไปอาจจะไม่รู้จักนะฮะไม่ได้ตอบนะครับ และอีกข้อหนึ่งอาชีพใดที่มักต้องพูดต่อหน้ากลุ่มคนอันนี้ข้ามไป
พิธีกร
นะครับได้18เชิญคุณก้อยกลับที่นะครับเคบอร์ดผมขอเชิญคุณกบนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นะครับคุณก้อยอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยนะฮะเลยทำคะแนนไป18คะแนน
ค่ะ
ทีนี้ก็เหลือเนื้อให้คุณกบทำเลยนะครับอีก182คะแนน
โอเคค่ะ
นะฮะเพื่อที่เราจะคว้า 100,000 บาทในวันนี้
ค่ะ
นะฮะ ถ้าเผื่อคุณก้อยคุณกบไปตอบซ้ำกับคุณก้อยนะครับจะมีเสียง ผมจะบอกว่าซ้ำแล้วตอบใหม่นะฮะ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมผมขอ20 วินาทีครับ เวลาจะเริ่มจับหลังจากที่อ่านคำถามแรกจบนะครับ
ค่ะ
บัตรอะไรที่ต้องมีหมายเลขบัตรอยู่ด้วย
บัตรประจำตัวประชาชน
ละครไทยเรื่องใดที่มีเจ้าหญิง
พระสุทนมโนรา
ผลไม้ชนิดใดที่หาซื้อได้ตลอดปี
ส้ม
ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
ปลาไหล
อาชีพใดที่มักต้องพูดต่อหน้ากลุ่มคน
พิธีกร
ยอดมาก 182 คะแนนจะถึงหรือเปล่านะครับไปดูกันคุณกบ บัตรอะไรที่ต้องมีหมายเลขบัตรอยู่ด้วยนะครับคุณกบบอกว่า บัตรประชาชนนะครับ และผลสำรวจบอกว่า35ครับ คุณกบเริ่มตีตื้นอยู่แล้วตอนนี้สองอันดับแรกว่าบัตรประชาชนกับใบขับขี่ นะ ละครไทยเรื่องใดที่มีเจ้าหญิงนะครับคุณกบบอกว่า พระสุทนมโนรานะฮะ ผลสำรวจบอกว่า0นะครับสองอันดับแรกบอกว่ามณีหยาดฟ้ากับดอกแก้วการบุหนิง นะครับ เหลืออีก3ข้อนะฮะ147คะแนน ผลไม้ชนิดใดที่หาซื้อได้ตลอดปีคุณกบบอกว่า ส้มนะครับ ผลสำรวจบอกว่า59ครับ สองอันดับแรกว่าส้มกับกล้วย ส้มกับกล้วยนะครับ ปลาอะไรไม่มีเกล็ดนะครับ คุณกบบอกว่า ปลาไหล และผลสำรวจบอกว่า20นะครับ ตีตื้นตีตื้นนะครับสองอันดับแรกว่าปลาดุกกับปลาไหล เป็นอันดับ2เลยนะครับ ข้อสุดท้าย 68 คะแนน นะฮะ จะถึงหรือเปล่าไปดูกันนะฮะอาชีพใดที่มักต้องพูดต่อหน้ากลุ่มคนนะฮะคุณกบบอกว่า
พิธีกรค่ะ
พิธีกรนะครับ เปิดมาเลย พิธีกรเป็นคำตอบอันดับแรก ถ้าพิธีกรถึง 68 นะครับวันนี้ 100,000 บาทจะเป็นของทางสุวรรณนาคะ นะครับ คุณพี่สุวิชาญคิดว่าพิธีกรจะถึง 68 นะฮะ
ผมว่าอยู่ประมาณ70นะฮะ
โอ้โห คิดไปนั่นเลยนะครับคิดไปนั่นเลยนะฮะทีนี้เราจะไปดูว่า 100,000 บาทจะเป็นของเราหรือเปล่านะครับและผลสำรวจบอกว่า 46 นะครับสองอันดับแรกว่าพิธีกรกับครูไม่เป็นไรเรายังเป็นแชมป์อยู่เช่นนี้นะครับสุวรรณาคะครับ สุวรรณาคะยังเป็นแชมป์ของเรานะครับและครั้งต่อไปถ้าสุวรรณาคะ สามารถเข้าในรอบโบนัสได้เราจะไปดูว่าจะสามารถพิชิตเงินรางวัล 200,000 บาทได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณปูนตราเสือขนมปังกรอบตราโฮมี่ซิต้าเพิร์ลใหม่ GSM 2 วัตต์และขอบคุณท่านผู้ชมนะครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 5:15 ทางช่อง 3 นะฮะรักครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ